เปิดตัว Lenovo Legion Phone Duel สอง สมาร์ทโฟน gaming จากทางฝั่ง Lenovo Legion ที่มาพร้อมกับขุมพลัง Snapdragon แปดแปดแปด มาพร้อมกับจอที่มี Touch Sampling Rate สูงสุดถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ กลับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Tanutkung กันอีกแล้วนะครับในช่วงของการสรุปข่าวนั่นเองนะฮะซึ่งสรุปข่าวในคลิปนี้ครับจะเป็นสรุปข่าวการเปิดตัว Lenovo Legion Phone Duel สอง นั่นเองนะฮะซึ่งเป็น Gaming Phone ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ของทางฝั่ง Lenovo Legion เลยนะครับผมมาในครั้งนี้เนี่ยก็ทำดีไซน์ที่มีรูปแบบใหม่มากยิ่งขึ้นนะฮะมีดีไซน์ที่แบบว่ายังคงความเป็นเอกลักษณ์ของทาง Legion นะครับผมแล้วก็สเปคที่ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มเหมาะสมกับความเป็น Gaming Phone อย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับผมมาดูกันที่ตัวดีไซน์ก่อนเลยนะครับผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเจ้าตัวดีไซน์เนี่ยผมเห็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกปิ๊งเลยครับผมเพราะเนื่องจากว่าดีไซน์มันสวยมากนะครับแล้วก็มันออกแบบมาสำหรับเกมเมอร์อย่างผมเลยครับผมแล้วก็ตัวดีไซน์ของฝาหลังเนี่ยนะฮะมันจะเป็นดีไซน์ที่แบบมีโลโก้ Legion นะครับอยู่ตรงกลางตัวเครื่องซึ่งเจ้าตัวโลโก้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับไฟ อาร์ จี บี ได้ด้วยนะครับผมเหมือนกับตัวรุ่นแรกเลยแล้วก็ต่อมาครับเราก็จะเห็นคำว่า Legion นะฮะอยู่ข้างบนของตัวโลโก้อีกทีหนึ่งและมีตัวกล้องที่อยู่กลางจอนะครับซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า gaming phone รุ่นอื่นๆที่เขาทำออกมาเนี่ยตัวกล้องมักจะไปอยู่ตรงจุดตำแหน่งที่เขาเคยทำทำกันกับมือถือสมาร์ทโฟนทุกๆรุ่นนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Legion เนี่ยทำออกแบบแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะฮะพร้อมกับตัวไฟ Dual แอล อี ดี นะครับผมและกล้องหน้าที่เป็นแบบ Motorized Pop-up Camera มาในเที่ยวนี้นะฮะในรุ่นที่สองนี้เนี่ยเขาจะเอาหลบไว้อยู่ในตัวเครื่องเลยนะครับพอตอนเปิดออกมาก็จะเห็นมาแค่ตัวโมดูลกล้องที่โผล่ออกมานะครับไม่ได้ออกไปทั้งดุ้นเหมือนตอนรุ่นแรกนั่นเองนะครับต่อไปครับที่จุดสังเกตเด่นๆอีกจุดหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของพัดลมนะฮะมาในรุ่นนี้นี่เขาได้ใส่เจ้าตัวพัดลมที่เป็นแบบ Twin Turbo Fan มาให้ด้วยนะครับโดยเจ้าตัวจุดแรกที่เราเห็นนะครับจะอยู่ทางด้านล่างซ้ายของเจ้าตัวโลโก้นะครับจะเป็นพัดลมเล็กๆนะฮะแล้วก็ในจุดที่สองจะอยู่ข้างบนตัวโมดูลกล้องนั่นเองนะครับผมถ้าวางในแนวนอนนะ โดยเจ้าตัวพัดลมสองจุดนี้นะครับผมจะมีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน อาร์ พี เอ็ม กันเลยนะครับผมซึ่งขอบอกก่อนเลยว่าแรงกว่าพัดลมคอมพิวเตอร์ของใครหลายๆคนอีกแน่นอนนะครับต่อมาครับเป็นสิ่งที่มือถือ Gaming Phone จะต้องขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเจ้าตัวปุ่ม Trigger นั่นเองนะครับที่อยู่ตรงจุดตามตำแหน่งต่างๆของตัวจอของตัวเครื่องนั่นแหละนะครับโดยในที่นี้นะครับของเจ้าตัว Lenovo Legion Phone Duel สองเนี่ยก็ใส่มาให้ถึงทั้งหมดแปดปุ่มด้วยกันครับซึ่งเรียกได้เลยว่าเยอะมากๆเลยนะฮะมาดูกันก่อนดีกว่าครับว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะครับจัดมาที่สองปุ่มแรกที่อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับผมโดยเจ้าสองปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม Capacitive นั่นเองนะครับที่ไว้ใช้งานแบบว่าทำงานทั่วไปนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อไปครับจะเป็นปุ่มแบบ Ultrasonic Sensor นะครับก็คือสี่ปุ่มด้วยกันนะฮะที่อยู่ตรงด้านข้างของตัวเครื่องนั่นเองนะครับโดยอีกสองปุ่มที่เหลือนะครับจะอยู่ตรงหน้าจอนั่นเองครับเวลาเรากดเนี่ยมันจะมี Haptic Feedback สั่นสะเทือนขึ้นมาให้เราได้รับรู้ด้วยนะครับว่า เออปุ่มนี้มันกำลังทำงานอยู่นั่นเองนะครับผม โดยเจ้าตัวปุ่มที่อยู่ด้านข้างของตัวเครื่องเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ใช้ระบบเป็นแบบ Ultrasonic Sensor เลยนะครับซึ่งเป็นเซนเซอร์ที่มีอัตราการตอบสนองที่ดีมากๆเลยนะครับ ดีกว่ารุ่นแรกที่เขาได้ทำมานะฮะซึ่งรุ่นแรกคนมักจะบ่นกันเยอะมากว่าแบบโอ้โห มันปุ่มมันตอบสนองช้ามาก มันหน่วงอะไรเงี้ยนะครับ กดไม่ค่อยจะติด พอมาในรุ่นสองเนี่ยเขาก็ได้อัปเกรดมันขึ้นมานะครับ ให้มันมีความแบบว่าตอบสนองที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะฮะ พูดถึงดีไซน์กันไปหมดแล้วนะครับ เราไปดูในเรื่องของสเปคที่อยู่ภายในตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าสเปคเขาจัดอะไรมาให้กันบ้างนะครับ เริ่มด้วยอย่างแรกเลยถ้าในเรื่องของ panel หน้าจอนะครับเขาจะใช้เป็น AMOLED นั่นเองนะครับผมแน่นอนครับเป็น Gaming Phone ทั้งทีนะฮะราคาจัดเต็มอย่างนี้ ต้องใส่จอ AMOLED มานะครับผมเพื่อให้ได้อรรถรสในการเล่นเกมและเสพสื่อต่างๆ อย่างเช่นพวกดูหนังหรือว่าดู YouTube อะไรพวกนี้นะครับ จอ AMOLED เนี่ยก็จะให้เรื่องค่าสีดำที่แบบว่าดำสนิท แล้วก็ความสดของสีที่สวยกว่าพวกจอ ไอ พี เอส นั่นเองนะฮะ มาพร้อมกับขนาดจอที่มีอยู่ที่ หกจุดเก้าสอง นิ้วครับผมเป็นความละเอียด Full HD Plus นะครับ และมีค่า Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ฮะ และที่สำคัญครับจุดเด่นตรงนี้เลยครับผม เจ้าตัวค่า Touch Sampling Rate ครับเขาให้มาสูงสุดถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ด้วยกันฮะ โอ้โห ให้มาทีนี่แบบไม่ต้องกลัวเลยครับว่าเราปัดจอเลื่อนใช้คำสั่งจอเนี่ยจะไม่ต้องกลัวเลยครับว่า Touch มันจะหลุดหรือว่า Touch มันจะเกิดการหลอนนะฮะ และที่สำคัญครับยัง support เจ้าตัว HDR สิบ plus ด้วยครับผม โอ้โห บอกเลยครับว่าเสพคอนเทนต์ทีนี่คือแบบจัดเต็มแน่นอนนะฮะ ต่อไปครับในเรื่องของหน้าจอนะฮะเราสามารถที่จะปรับความสว่างนะครับได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสามร้อย nit เลยนะครับผมเรียกได้ว่าสว่างมากๆนะฮะ แล้วก็ครอบทับไปด้วยเจ้าตัวกระจก Gorilla Glass รุ่นที่ ห้า ครับผม ต่อไปครับผมในเรื่องของสเปคภายในนะครับ สเปคภายในเดี๋ยวก็จัดหนักจัดเต็มมาให้เหมือนกันนะฮะไม่ใช่แค่เรื่องหน้าจอนะครับผม โดยเจ้าตัวชิปเซตเนี่ยเขาใช้เป็น Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด นะครับผมเป็นชิป CPU ที่มีความเร็วและแรงที่สุดของทางฝั่ง Android แล้วนะครับผม โดยเจ้าตัวชิปเซตนี้นะครับจะผลิตบนสถาปัตยกรรมขนาด ห้า นาโนเมตรนะครับเป็น CPU แบบ Octa Core แล้วก็มีค่า Clock Speed อยู่ที่ สองจุดแปดสี่ GHz นะฮะ แล้วก็พ่วงมาด้วยกับเจ้าตัว GPU ที่เป็น Adreno หกหกศูนย์ นั่นเองครับ ในเรื่องของความจุนะฮะ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะมีออกทั้งหมดเป็น สาม ความจุด้วยกันนะครับ ในส่วนของ RAM นะฮะ จะแบ่งออกเป็น RAM สิบสอง สิบหก และ RAM สิบแปด จิกครับผม แล้วก็ RAM ที่ใช้นะครับจะเป็นแบบ LPDDR5 ด้วยนะครับ ซึ่งเหมาะกับการใช้งานกับพวกมือถือที่เป็นชิปเรือธงพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม เพราะจะได้ในเรื่องของความเสถียรในการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าจะเปิดเกม run เกมอะไรพวกนี้มันจะมีความเสถียรและดียิ่งกว่าตัวเป็น LPDDR โฟร์ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ต่อไปในส่วนของ ROM ฮะก็มีมาให้ทั้งหมดด้วยกัน สอง ความจุนะครับผม โดยจะแบ่งเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกและ ห้า ร้อยสิบสอง จิกนั่นเองนะครับ เป็น ROM แบบ UFS สามจุดหนึ่ง ด้วยนะฮะ จัดเต็มขนาดนี้ โอ้โห ไม่ซื้อไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเจ้าตัว UFS สามจุดหนึ่ง เนี่ย มันจะได้ในเรื่องของความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลนะครับ ความเสถียร เปิดแอปก็เร็ว โยนไฟล์ก็เร็ว เล่นเกมก็เร็วนะครับ คือดีทุกอย่างนะฮะ มันสุดทุกรุ่นเลยนะครับ และแน่นอนครับ สเปคขนาดนี้มันต้องร้อนแน่นอนนะฮะเขาก็ได้ใส่เจ้าตัว Twin Turbo Fan มาให้ด้วยตามที่บอกข้างต้นนั่นเองนะครับผมเลยได้เลยว่าไม่ต้องห่วงเลยฮะในเรื่องของความร้อนนะครับ ระบายหายห่วงแน่นอนครับ ต่อไปในเรื่องของสเปคกล้องนะฮะไม่พูดไม่ได้นะครับในส่วนนี้เพราะเขาก็จัดมาให้เต็มเหมือนกันนะครับในเรื่องของสเปคกล้อง โดยเจ้าตัวกล้องหลังนะครับผมก็จะมี สอง เลนส์ด้วยกันนะครับก็คือเลนส์แรกจะเป็นเลนส์หลักปกติเลนส์วายปกตินี่แหละนะฮะโดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับเป็นค่า f-stop หนึ่งจุดเก้า ครับผมเลนส์ตัวที่สองจะเป็นเลนส์แบบ Ultra Wide ครับให้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับ f-stop สองจุดสอง แล้วก็จะเป็นเลนส์ที่มีมุมกว้างนะฮะในการถ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศาด้วยกันครับ รองรับ digital zoom ได้สูงสุดถึง สิบ เท่าด้วยฮะเรียกได้ว่ากว้างไม่พอยังได้ซูมที่ลึกอีกด้วยนะครับ มาดูในเรื่องของการถ่ายวิดีโอครับ หลายคนก็คงอาจจะอยากเอาไปใช้ในการถ่ายวิดีโอบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่เอาไปเล่นเกมอย่างเดียวนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ให้มาเต็มเหมือนกันครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ความละเอียด แปด เค ยี่สิบสี่ frame rate เลยครับผม แล้วก็เป็นแบบ สี่ เค หกสิบ frame rate ได้ด้วยนะฮะ คือถ้า แปด เค มันยังแบบว่าไม่ลื่นพอก็ลดไปเหลือแค่ สี่ เค ก็ได้ก็จะได้เรื่องความคมชัดเหมือนกัน แต่ก็ยังได้ความ smooth ด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนเรื่องของฟีเจอร์ครับก็จะมี Dual แอล อี ดี Flash นะฮะ มีถ่ายรูปแบบ HDR นะครับ มีถ่ายรูปแบบ Panorama ก็ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีการสั่นแบบ EIS ใส่เข้ามาด้วยกรณีเราแบบถ่ายไปเดินไปนะครับไม่ต้องกลัวภาพมันจะมีการสั่นไหวมากนะครับผมคนดูก็จะไม่รู้สึกปวดหัวด้วยนั่นเองนะครับ และที่สำคัญครับยังสามารถอัดวิดีโอได้แบบ HDR สิบ plus ได้ด้วยนะฮะ โอ้บอกเลยว่าในเรื่องของความคมชัดและ smooth ไม่พอ ยังได้ในเรื่องของความเข้มของสีความคมของสีด้วยนะฮะ สีที่แบบจัดเต็มมากเลยนะครับ ต่อไปในส่วนของกล้องหน้านะฮะจะเป็นแบบ Motorized Pop-up ครับผมเป็นกล้องแบบซ่อนอยู่ในตัวเครื่องนั่นแหละนะฮะเวลาเรากดใช้งานเนี่ยมันจะโผล่ออกมานะครับผมข้อดีของ Motorized Pop-up มันคืออะไรนะครับ เวลาเราเสพคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมถ่ายเฟซอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่มีติ่งหรือว่าจุดอะไรดำๆมารบกวนสายตาเลยนั่นเองครับ เราก็จะสามารถมองจอได้แบบเป็น full view display นั่นเองนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวกล้องหน้าเนี่ยก็จะมีความละเอียดมาอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ เป็น f-stop สองจุดศูนย์ นะฮะ ขอบอกเลยว่าไม่ว่าจะ cast เกมหรือ live stream เนี่ยได้กล้องที่คมชัดขนาดนี้นะครับ คนที่เขามาดูเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าเขาจะมองไม่รู้เรื่องนะฮะ ซึ่ง สี่สิบสี่ ล้านเนี่ยก็ชัดในระดับหนึ่งเลยนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเสถียรของอินเทอร์เน็ตคุณแล้วฮะว่ามันจะสามารถขับ แรงของกล้องออกมาได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับในส่วนเรื่องของถ่ายวิดีโอฮะแน่นอนครับสำหรับคนที่อยากจะถ่าย vlog นะครับก็สามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ frame rate ครับผมโอ้ในเรื่องของความคมชัดแล้วก็ความ smooth ด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็ยังมีพวก แอล อี ดี Flash นะครับแล้วก็ถ่ายรูปแบบ HDR มาให้เหมือนเดิมนั่นเองต่อไปในเรื่องของสเปคลำโพงครับผมอันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มไม่แพ้กันเลยนะฮะโดยเจ้าตัวลำโพงนะครับเป็นลำโพงแบบ Stereo คู่นะครับแบบด้านหน้านะครับเป็นแบบแกนแม่เหล็กเจ็ดชิ้นด้วยนั่นเองนะครับก็จะได้ในเรื่องของความกระหึ่มของเสียงการลงเบสลงอะไรพวกนี้นะครับผมเท่านั้นยังไม่พอครับยังรองรับในส่วนของ Dolby Atmos ด้วยนะครับคุณจะได้ในเรื่องของความ surround ของเสียงนะฮะความเข้มของเสียงย่านเสียงที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีในส่วนของไมโครโฟนนะฮะโดยเขาใส่มาทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันครับผมแล้วสี่ตัวนี้ก็ยังมีในส่วนเรื่องของระบบลดเสียงรบกวนหรือ Active Noise Cancellation นั่นเองนะครับก็เวลาคุณ cast เกมอัดวิดีโอหรือคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะมีเสียงอะไรเข้าไปรบกวนทำให้คนฟังไม่รู้เรื่องเลยนะเพราะว่าเจ้าตัวลดเสียงรบกวนเนี่ยมันจะลดเสียงที่แบบเข้ามารบกวนรอบๆข้างเรานะเสียงเราที่พูดเข้าไปเนี่ยมันจะมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องของการเชื่อมต่อครับก็จะมีเรื่อง ห้าจี มาได้เองนะครับในเรื่องของ Wi-Fi ครับก็ Wi-Fi หก นั่นแหละนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่า Wi-Fi หก อี จะรองรับได้เปล่าซึ่งก็น่าจะรองรับเหมือนกันนะครับแล้วก็ Bluetooth ครับเป็น Bluetooth แบบเวอร์ชัน ห้าจุดสอง ครับผมแล้วก็มี GPS กับ NFC ก็มีมาให้เหมือนเดิมนะฮะแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งครับที่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใส่แจ็คหูฟัง สามจุดห้า มาให้ด้วยนะครับไม่รู้ทำไมถึงไม่ใส่น่าจะใส่มานะฮะแต่ว่าก็ยังมีในเรื่องของ Type C ที่มาให้ทั้งหมดถึงสองตัวด้วยกันนะครับซึ่งรุ่นที่แล้วเขาก็ใส่มาให้สองตัวเหมือนกันโดยเท่าตัว Type C เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น Type C สองจุดศูนย์ และ Type C สามจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับถ้าเรื่องของแจ็คเนี่ยก็คงอาจจะเป็นข้อพิจารณาที่นึงนะครับว่าคนอยากเล่นเกมจริงๆเล่นเกมแบบจริงจัง gaming เลยอ่ะเขาก็ไม่อยากจะใช้หูฟังแบบบลูทูธกันนะฮะลองดูกันได้แต่จริงเดี๋ยวนี้หูฟังที่เป็นรู Type C เนี่ยก็เริ่มมีเยอะขึ้นแล้วนะครับในเรื่องของเซนเซอร์ครับก็จะมีสแกนนิ้วใต้จอนะฮะมี ทรี ดี Motion Sensor นะครับแล้วก็พวก Gyroscope อะไรพวกนี้ก็มีมาให้หมดเลยนะครับผมต่อมาครับในส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะโอ้อันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันครับไม่ต้องห่วงว่าแบตมันจะสูบจนแบบหมดเร็วเลยนะครับเพราะแบตเขาใส่มาให้ถึง ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ด้วยกันนะครับโดยเจ้าตัวแบต ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยก็จะแบ่งเป็น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์จำนวนสองก้อนด้วยกันนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัว fast charge หรือ turbo charge นั่นแหละนะครับตามที่เขาเรียกจำนวน เก้าสิบ วัตต์ด้วยกันครับผม เก้าสิบ วัตต์นี่คือคุณจะต้องเสียบสายชาร์จสองรูพร้อมกันนะครับคุณถึงจะได้ Dual Turbo Charge จำนวน เก้าสิบ วัตต์นั่นเองนะครับแต่ถ้าเสียบแค่รูเดียวนะฮะช่องเดียวก็จะได้แค่ชาร์จทั่วไปนะฮะเป็นแบบ turbo charge ปกติน่าจะแค่ สี่สิบห้า วัตต์ประมาณนั้นนะฮะพูดถึงสเปคที่พูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยคนก็ต้องคิดแน่นอนว่าน้ำหนักเครื่องมันจะต้องหนักมากเลยนะครับใครที่อยากใช้ทั่วไปเนี่ยก็คงต้องเก็บไว้เป็นข้อพิจารณานิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำหนักเจ้าตัวเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กรัมครับผม ถ้าใครต้องใช้งานแบบใช้งานทั่วไปไม่ได้ใช้เล่นเกมจ๋าเนี่ย คงอาจจะต้องไปเล็งพวกแบบมือถือที่เป็นเรือธงที่แบบสเปคใกล้ๆกันนะแต่ว่าเขาจะได้น้ำหนักที่เบากว่าแล้วก็ดีกว่านั่นเองนะครับ ก็ลองไปดูรุ่นอื่นกันถ้าไม่ได้แบบว่าเล่นเกมจ๋านะครับ แต่ถ้าแบบเล่นเกมจ๋าเลยอยากได้เล่นเกมจริง ๆ ก็ลองดูรุ่นนี้ได้ครับ อาจจะหนักหน่อยแต่ว่าคุณจะได้ในเรื่องของการเป็นเกมเมอร์ที่แท้จริง ในเรื่องของสีที่วางจำหน่ายครับผมก็จะมีออกเป็น สอง สีด้วยกันก็คือ Ultimate Black และ Titanium White นั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมชอบ Ultimate Black ที่สุดละนะฮะเพราะว่าเจ้าตัว Ultimate Black เนี่ยคือสีมันสวยมากนะครับ มันแบบว่ามีความเงานะครับ แล้วก็สวยในแบบของมันเองนะครับ แต่ว่าสีขาวก็สวยนะ แต่ว่าจะติดตรงที่ว่าตรงกลางเครื่องเนี่ยมันจะเป็นสีดำด้วยนั่นเองอาจจะดูโดดๆหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ลองพิจารณาดูกันได้ว่าใครชอบสีไหนนะฮะเอาละครับมาถึงในส่วนที่ทุกคนกำลังต้องการกันแล้วนะครับ ก็คือในส่วนเรื่องของราคานั่นเองนะฮะในส่วนเรื่องของราคานะครับก็จะเป็นราคาที่วางจำหน่ายในยุโรปนั่นเองนะครับ โดยเจ้าตัวราคาที่วางจำหน่ายในยุโรปเนี่ยก็จะมีออกเป็น สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ซึ่งราคามันก็อาจจะแพงกว่าแน่นอนนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดไทยขายเอามาขายในไทยเนี่ยราคาก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกที โอเคมาดูเรื่องของราคากันดีกว่า โดยราคานะครับจะแบ่งออกเป็น สาม รุ่นด้วยกันนั่นเองนะฮะจะมีรุ่น RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับผมราคาจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ยูโรครับผมหรือประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะฮะ รุ่น RAM สิบหก ROM ห้าร้อยสิบสอง ครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยเขาจะแถม Charging Dock มาให้ด้วยนะครับ ก็คือตัวที่เอาไว้เชื่อมกับตัวทีวีหรือว่าตัวจอมอนิเตอร์นั่นเองนะฮะ โดยเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโรครับ หรือราคาประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ บาทนั่นเอง ต่อไปนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวรุ่นท็อปสุดอย่าง RAM สิบแปด ROM ห้าร้อยสิบสอง นั่นเองนะครับ โดยเจ้าตัวรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ยูโรนะครับ หรือประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนั่นเองนะครับผม แล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมนะครับผมก็จะมีเจ้าตัว Lenovo Legion Phone สอง Pro นั่นเองนะครับ โดยเจ้าตัว Pro เนี่ย อันนี้คือจะเป็นราคาที่ขายในจีนนะครับ อันนี้คือก่อนผมอัดคลิปอะนะฮะผมทำสคริปต์อยู่เนี่ยก็เหลือบๆมาเห็นเขาอัปเดตข้อมูลมาเพิ่มนะครับ เรื่องเกี่ยวกับว่าราคาขายในประเทศจีนนั่นเองนะฮะ โดยเจ้าตัวร้านราคาวางขายในประเทศจีนเนี่ยจะโหจะมีทั้งหมด ห้า รุ่นด้วยกันนะครับโอ้โหซึ่งมันเยอะมากๆเลยอะผมไม่รู้ว่ามันจะวางขายอะไรเยอะมากนะครับ โดยที่เพิ่มมาก็จะเป็นแรมที่มีขนาดแปดจิกกับรอมที่มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนั่นเองครับผม โดยราคาที่เปิดตัวในจีนเนี่ยจะมี ห้า รุ่นนะฮะตามที่บอกไปก็จะแบ่งเป็นรุ่นแรมแปด รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเองนะครับแรมสิบสอง รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ จะอยู่ที่ สี่พันเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับผม รุ่นแรมสิบสอง รอมสองร้อยห้าสิบหก จะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวนครับ หรือราคาประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเอง แล้วก็รุ่น RAM สิบหก ROM ห้าร้อยสิบสอง ครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนั่นเองครับผม และสุดท้ายครับ รุ่นท็อปของท็อปที่สุดเลย RAM สิบแปด ROM ห้าร้อยสิบสอง ครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะครับ โดยเจ้าตัว Legion สอง Pro กับ Duel สอง เนี่ยคือชื่อเดียวกันคือรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Duel สอง เนี่ยคือชื่อที่วางจำหน่ายแบบ global นั่นเองนะครับ โดยถ้าเกิดเข้ามาขายในไทยด้วยเนี่ยก็จะใช้ชื่อคำว่า Legion Phone Duel สอง นะครับ แต่ว่า Legion สอง Pro เนี่ยจะใช้ขายชื่อเป็นชื่อที่ขายในจีนนั่นเองนะครับ ส่วนทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ราคาในไทยก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ราคาที่เห็นก็คือเป็นราคาที่ตีมาจากราคาที่ขายในจีนกับราคาที่ขายในยุโรปนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะเข้ามาขายในไทยเมื่อไหร่และตอนไหนนะครับ ต้องรอดูทาง Lenovo ประเทศไทยเขาแจ้งข่าวสารมาอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าผมทราบเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะรีบอัปเดตลงในแฟนเพจให้รับทราบในทันทีเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับผมเป็นไงครับคุณผู้ชมชอบกันบ้างไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปสรุปข่าวแบบไหนสรุปข่าวอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันให้ได้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ